เริ่มจากผสมแป้งสาลีทำเค้กและเกลือป่นเสริมไอโอดีนเข้าด้วยกัน ใส่ Australian Dairy Free Butter Oil ตรา Peerless Foods ไขมันวัวธรรมชาติ ลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟคนจนกระทั่งเนยละลาย เทเนยที่ละลายไว้ในขณะร้อนลงในภาชนะที่มีแป้งที่ผสมเตรียมไว้ ตามด้วยนมสด ยู เอช ที รสจืดคนให้เข้ากัน เติมไข่แดงคนให้เข้ากันเตรียมไว้ Japanese คอตตอนเค้กใบเตย จะใส่สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลและกลิ่นใบเตย คนจนเข้ากัน เติมผงฟู คนจนเป็นเนื้อเดียวกันเตรียมไว้ ตีไข่ขาวกับ cream of tartar จนกระทั่งขึ้นฟู เติมน้ำตาลทราย ตีต่อจนกระทั่งตั้งยอดแหลม ตักส่วนผสมเค้กลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ใส่น้ำลงไปในถาดอบประมาณครึ่งเซนติเมตร นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุก โรยน้ำตาลไอซิ่งพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วล่ะครับ